Ready yet.
You have triumphed.
สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ build ที่ผมกำลังเล่นอยู่ เป็นของอาชีพ Monk Build Pattern of Justice นะครับ ส่วนรายละเอียดของ build จะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญติดตามชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงหัวใจหลักของ build นี้กันก่อน ซึ่งก็คือเซต Pattern of Justice ซึ่งเซตนี้จะมีเซตโบนัสก็คือ เมื่อครบ 2 ชิ้น สกิล Sweeping Wind จะได้ rune ของทุก rune และทุก stack ของ Sweeping Wind จะเพิ่ม Movement เรา 5% เมื่อครบ 4 ชิ้น เมื่อเราใช้สกิล Tempest Rush จะลด damage ที่เข้ามาหาตัวเรา 50% และจะเพิ่มการ Regenerate Spirit ขึ้น 50 หน่วย เมื่อครบ 6 ชิ้น ถ้าเราใช้สกิล Tempest Rush ในขณะที่ Sweeping Wind ทำงานอยู่ จะเพิ่มไซส์ของ Sweeping Wind และเพิ่ม damage ของทุกอย่างขึ้น 15,000% เราจะใช้เซตนี้ combo กับของ 2 ชิ้นด้วยกัน ของชิ้นแรกคือ Blazer Caesar Memento ที่จะช่วยเพิ่ม damage ของ Tempest Rush เป็นเวลา 5 วินาที หากศัตรูอยู่ในสถานะที่ Blind Freeze หรือ Stun อีกชิ้นหนึ่งก็คือ Legendary Fist Weapon Von Kim Lao โดยทุกครั้งที่เราใช้สกิล Tempest Rush โดนศัตรู จะเกิดสกิล Cyclone Strike ตามมา และเพิ่ม damage ของทั้งสกิล Tempest Rush และ Cyclone Strike ขึ้น ส่วนอีกเซตหนึ่งที่จะขาดไม่ได้คือชุดกัปตันคริมสันที่สามารถ craft ได้จาก Blacksmith โดยเซตนี้นั้นจะช่วยลด cooldown และการใช้ Spirit ลง พร้อมทั้งเพิ่มพลังป้องกันและโจมตีของเราอีกด้วยแต่นั้นผมจะใช้ Convention of Element และ Obsidian Ring of Zodiac และสร้อยนั้นจะใช้เป็น Flavor of Time ครับ โดยของที่เราจะใส่ใน Kanai Cube 3 ชิ้นก็คือ Balance ที่จะช่วยเพิ่ม damage Tempest Rush Stone Gauntlet ที่จะช่วยเพิ่มเกราะของเราเมื่อเราถูกโจมตี และ Ring of Royal Guardian เพื่อให้เราสามารถใช้เซตได้ทั้ง 2 เซตก็คือเซต Pattern of Justice และกัปตันคิมสันนะครับ หรือเพื่อนๆไม่อยากจะเล่นตัว Strength มาเพื่อหา Stone Gauntlet เราก็สามารถใช้ Mantle of Channeling แทนได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงสกิลกับ rune กันดีกว่านะครับ สกิลแรกที่ต้องใช้เลยคือสกิล Tempest Rush ซึ่งผมจะใช้เป็น rune Fury นะครับ โดยสกิลนี้นั้นเมื่อกดใช้ Tempest Rush จะทำให้มีการเก็บ stack เกิดขึ้น และเมื่อหยุดการใช้งานจะทำให้ปล่อยเป็น Frost Nova ออกมาดังนี้ครับ สกิลที่ 2 สกิล Sweeping Wind ซึ่งผมจะใช้เป็น rune Inner Storm เพื่อช่วยในการ Regenerate Spirit นะครับ สกิลต่อมาคือสกิล Binding Flash เพื่อ combo กับไอเทม Sesa Memento ซึ่งผมเลือกใช้ rune Fade in the Light เพื่อเพิ่ม damage ในการโจมตีเข้าไปอีกนะครับ ทีนี้มาพูดถึงสกิลที่ใช้ในการป้องกันกันบ้าง สกิลแรกที่ผมจะพูดถึงคือ Epiphany โดย Epiphany นั้นจะช่วยเพิ่ม Spirit ให้เรา เนื่องจาก build นี้เป็น build ที่วิ่งเข้ากรุ๊ปวงใน ผมจึงเลือกใช้ rune Desert Shroud เพื่อเพิ่มการป้องกันของเราและทำให้เราตายยากขึ้นนะครับ สกิลต่อไปคือสกิล Serenity ซึ่งจะทำให้เราไม่โดน damage เป็นเวลา 3 วิ โดยผมจะใช้ rune Ascension ทำให้สกิลนี้เพิ่มเวลาเป็น 4 วินาทีนะครับ สกิลสุดท้ายคือสกิล Mantra of Salvation โดยสกิลนี้จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้ 20% สำหรับเราและเพื่อนของเรา ซึ่งผมเลือกใช้ rune Agility ที่จะช่วยเพิ่มการหลบหลีกให้ 35% ครับ ส่วนสกิล Passive ที่ผมใช้ 4 สกิลก็คือ 1. Seize the Initiative ที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้เรา 2. Guardian Path ที่จะช่วยเพิ่มการหลบหลีกให้เรา 3. Harmony ที่จะช่วยเพิ่มการป้องกันให้เรา และอย่างสุดท้ายคือ Beacon of Yeza ที่จะช่วยลด cooldown ให้เรา 20% ครับ มาถึงในส่วนของเพชรนะครับ สำหรับเพชรนั้นเนื่องจาก build นี้เราเป็น build ที่ต้องเข้าต่อสู้ระยะประชิด และมีโอกาสโดน damage สูงมาก ดังนั้นเราจะใช้เพชร diamond เพื่อเพิ่มการป้องกันของเรา ใส่ลงไปในเสื้อและกางเกงของเรานะครับ ส่วนหมวกนั้นให้เราใช้ diamond เพื่อลด cooldown เช่นกันครับ สำหรับอาวุธสองข้างนั้น ให้เราใช้ Emerald เพื่อเพิ่ม crit damage ให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับ ส่วน Legendary Gem นั้นเราจะใช้ 3 เม็ดก็คือ Bane of Trap ที่จะช่วยเพิ่ม damage สำหรับศัตรูที่ slow Bane of Stricken ที่จะเพิ่ม damage ถ้าเราโจมตีตัวนั้นซ้ำๆ และ Taeguk ที่จะเพิ่ม damage หากเราใช้ skill Channeling ซึ่ง Tempest Rush ถือเป็น skill Channeling ประเภทหนึ่งนะครับ สำหรับการเล่นของ build นี้นั้น ให้เราเริ่มต้นมาแล้วใช้ Sweeping Wind พร้อม Epiphany หลังจากนั้นให้ Channel Tempest Rush เพื่อเก็บ Stack Tempest Rush ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ Convention of Element เปลี่ยนกลับมาที่ธาตุโคเมื่อไหร่ เราก็สามารถที่จะปล่อย Stack ของ Tempest Rush เพื่อให้ปล่อย Frost Nova ที่รุนแรงได้นะครับ ซึ่งจะเห็นเมื่อสักครู่ว่าผมได้ปล่อย Tempest Rush ไปยังกลุ่ม Elite กลุ่มนี้ ซึ่งทำให้ตัว minion นั้นตายทั้งหมดเลย เหลือเพียงแค่แชมเปี้ยนตัวเดียวนะครับ หากเลือดเราลดเหลือน้อยก็สามารถที่จะใช้ Skill Ascension เพื่อที่จะป้องกันตัวเองทำให้ตัวเองเป็นอมตะเป็นเวลา 4 วินาทีได้ นี่คือ Play Style คร่าวๆของ build นี้ครับผม สำหรับ build นี้นั้นผมคิดว่าเป็น build ที่ค่อนข้างเล่นง่าย แต่ก็ยังมี variation อีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสามารถเปลี่ยนเซต Pattern of Justice เป็นซุนโวกูได้ ซึ่งจะทำให้ damage รุนแรงขึ้นนะครับ หากใครต้องการเห็น build Tempest Rush ที่ใช้ซุนโวกูเซตก็สามารถ Comment ไว้ได้เลยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะและติชมอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ทั้งในคลิปนี้และ Facebook Channel ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ